พี่น้องพบพ้อกับมาดามแจ๋วพี่น้องมื้อนี้ ในบรรยากาศที่แบบนี้ละ ทักทายจากสวิตเซอร์แลนด์เมืองพี่น้องเบิ่งบรรยากาศค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้องจ๋า ตกมานี่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ได้เข้าป่าบ่ได้เชอะแชะไปเบิดพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากกันพี่น้องมื้อนี้มาดามแจ๋วก็สิเบรกงานแล้วสิพาพี่น้อง ไปย่างเลาะป่าค่ะ ไปหาเก็บว่าสิไปเก็บหัวอิหยังเกาะหัวไชเท้าพี่น้องเบิ่งว่ามัน ยังมีให้เฮาเก็บบ่เนาะค่ะเนาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่ก็เป็นสวนองุ่นเนาะ ใบเหลืองเบิดแล้วพี่น้องเก็บผลผลิตไปแล้วเนาะ ฝั่งพุ่นก็ฝั่งฝรั่งเศสพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกแนมเห็นบ่ไกลพี่น้องเห็นลุบหลูลุบหลูเนาะ เบิ่งค่ะ เอา ไปเบิ่งบรรยากาศกับมาดามแจ๋วค่ะ ว่าสิมีหยังให้เฮาเก็บในป่ามื้อนี้ข้อยก็ลุยฝน มาเด้อพี่น้องเบิ่ง ลุยฝนมาพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ เอาตามมาค่ะ มื้อนี้มาดามแจ๋วพามาเก็บหัวไชเท้าเด้อพี่น้องกำลังโผล่พ้นดินเลยเนาะค่ะเนาะ มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องจ้ะ เอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งค่ะกำลังพ้นดินขึ้นมา แม่นป่าเพิ่นเบิดล่ะพี่น้องนี่เอา มาเก็บนำกันจ้ามื้อนี้ในวันที่ฝนตกเนาะมาลุยป่าลุยเขานำกันพี่น้อง นี่พี่น้องต้นซ้ำนี่มันขึ้นมาเองเด้อค่ะเด้อ ขึ้นมาแบบนี้นี่ เราก็โยกเอาได้เลยเอาใบออกก่อน โยกเอาเนาะค่ะเนาะ โยกง่ายๆมื้อนี้ โยกบ่ยากเพราะว่า ดินเพิ่นซุยๆเนาะ นี่พี่น้องหัวแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามีดินเนาะ ทำความสะอาดก่อนพี่น้องหัวนี่แห้งใหญ่นี่แต่ว่าเป็นโค้งๆเนี่ยมาดามแจ๋วสิบ่เอา นี่เป็นโค้งๆแบบนี้สิบ่เอามันถอนยากสิหักเนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่ในถุงแบบนี้ หลายๆเลยพี่น้องขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่ต้นนี้พี่น้องเบิ่ง หัวบักใหญ่ โงยกึบลงนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะใหญ่ๆเลย หักเอาเนาะค่ะเด็ดใบออกทำความสะอาดเอา เอาไปแกงส้มก็ได้ต้มจับฉ่ายก็ได้พี่น้องเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหัวนี่งามหลายขอสะเถาะเก็บเนาะพี่น้องโอ้ย นั่นน่ะ โยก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 เอามาโยกซอยกันนะพี่น้องหัวใหญ่ๆเลย แต่ฝนก็กำลังตกมาเลย เอาสิได้พอละ ไปทำความสะอาดอยู่ริมน้ำกันพี่น้องมาตานี่ตะลุยโตนดอก ทานตะวันพี่น้อง ขึ้นมาก็หนาวเนาะบ่มีแดดให้เห็นเดือนเห็นตะวันคือว่าล่ะเป็นเดือนเลยพี่น้องจ้ะ ค่ะ เป็นเดือนแล้วบ่มีแดด มีแต่ฝนแบบนี้กำลังตกมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ฝนไล่มาดามแจ๋ว ถั่วลันเตาก็ออกดอกแล้วพี่น้อง สีม่วงๆ นี่แม่นดอกถั่วลันเตาเบิดเลยเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่คะ กำลังสิออกเต็มทุ่งหนึ่งบัดตานี้ เอา สิได้เก็บฝักมันอยู่บ่น้อ คือหนาวคักแท้ เก็บดอกถั่วลันเตาไปนำพี่น้องมื้อนี้ ไหนๆ แต่มาแล้วเนาะค่ะเนาะ ดอกถั่วลันเตาเด้อพี่น้อง ยอดถั่วลันเตา อันนี้กินได้เด้อพี่น้องเด้อ ลวกค่ะ ลวกกินกับน้ำพริกแซ่บๆ ค่ะ หาอยู่หากินกับมาดามแจ๋วมื้อนี้พี่น้อง ในทุ่งในท่าคือเก่าค่ะ เบิ่งงามๆ เลยค่ะ กำลังสิเป็นดอกอ่อนๆ อยู่ อันนี้ก็เป็นทุ่งหม่องเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ใกล้ๆ หม่องเก่าที่เขาเจ้าปลูกไว้สำหรับเป็นปุ๋ยเนาะ แต่ว่าเฮาเก็บกินได้พี่น้อง ในทุ่งในท่าแบบนี้ นี่ค่ะ งามเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นยอดมันเด้อ กินได้พี่น้อง แซ่บๆ ลวกหวานๆ เลยค่ะ เบิ่งท่งเบิ่งท่าพี่น้อง เบิ่งฝนตก บรรยากาศสุดยอดของความหนาว พี่น้องจ๋า ฝนไล่แล้วมาอย่างแฮงเลย เดี๋ยวมาดามแจ๋วก็สิได้กลับละค่ะพี่น้อง ว่าสิเก็บให้เบิ่งดนๆ กะเก็บบ่ได้ดนดอกพี่น้อง เพราะว่ามันฝนตกเนาะ เดี๋ยวมาดามแจ๋วสิได้ย่างเมือละพี่น้อง กลับไปพักผ่อนหลังเอนหลังค่ะ เอา นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่เป็นทุ่งที่เฮามาเก็บค่ะ อยู่ใกล้ๆ ที่ทำงานมื้อนี้พี่น้องค่ะ บรรยากาศกะมื้อฝนตกในสวิตเนาะ ตกมา 3 เดือนแล้วพี่น้อง <laughs> เอา ตกต่อไปถ้าเจ้าอยากตก ข่อยบ่ย้าน ข่อยอยู่ใต้ฟ้า ข่อยบ่ย้านฝน พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วแหน่เด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ก็เอาคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน หาอยู่หากินกับมาดามแจ๋วในต่างแดนพี่น้อง ชีวิตคนต่างแดนก็ประมาณนี้ล่ะ เลิกงานแล้วก็เลาะลองพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ท้องทุ่งก็ได้ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงแลงพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นเดือนเห็นตะวันมาเป็นเดือนแล้วพี่น้องจ๋า เอา พ้อกันคลิปหน้าจ้า พบพ้อกันพี่น้อง สู้ๆ เป็นกำลังใจให้เบิดสุผู้สุคน ทั้งใดหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันพี่น้องค่ะ เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า บ๊ายบายค่ะ หัวไชเท้าพี่น้องเก็บมาสดๆ ใหม่ๆ นะคะ กับผักยอดถั่วลันเตาพี่น้องจ๋า เอา ผลงานมาดามแจ๋วมื้อนี้ค่ะ